ที่เราออกมาเนี่ยเพราะว่าเรากลัวว่าจะถูกฟ้องร้องเหรอเพราะว่า
คนอย่างพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ในเมื่อธนูขึ้นสายแล้วมันไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว การเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้นี่พี่โดนมา200กว่าคดีนะ ก็คงไม่มีอะไรฮะก็คงคุยกันเบื้องต้นอยู่แล้วไงครับเพียงแต่ว่า คือผมก็ได้ ขอโทษพี่นิดไปแล้วถูกป่ะต่อหน้าแต่เพิ่มมันผ่านรายการทีวีมันไม่ได้เจอหน้ากันเขาก็อยากให้เจอหน้ากัน อยากให้เจอหน้ากันพี่ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ทะเลาะใครอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้อยากทะเลาะด้วยก็แค่เราก็รายงานไปตามความเป็นจริงเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แล้วผมก็ไม่ทราบด้วยเป็นใครแต่
พรุ่งคือพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้เจอหน้าลุงนิดอีกครั้งเป็นครั้งแรกหลังจากที่เจอไปแล้วใช่ไหมครับ
เจอครั้งนี้เขาเรียกว่าเจอตัวจริงเป็นครั้งที่สอง เจอตัวจริงเป็นครั้งที่สองครับผม
รอบที่แล้วเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะเราบอกว่าเขาไม่ใช่ตัวจริงณวันนี้เนี่ยเรายอมรับแล้วใช่ไหมครับ
คื อเราก็ไม่ทราบอะนะถูกป่ะก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเขาไปสอบสวนในที่เกิดเหตุเพราะว่า นะในรูปในคลิปมันมีสองคนถูกป่ะมีคนตกปลากับคน คนพายเรือเราก็ไม่รู้ถูกป่ะ
ครับ
เพราะเราปัจจุบันเราก็ยังไม่รู้ถูกป่ะแต่ ก็คือแล้วแต่คือสมมติถ้าผมพูดอะไรไปกระทบใครก็ต้องขอโทษด้วยไง ก็ไม่มีอะไร
ณวันนี้เราก็พร้อมที่จะขอโทษอย่างใจจริงใจตามที่เขาขอ
ก็จะให้ทำอะไรก็ทำ อยากให้ทำอะไรก็ทำ
เขามีเรียกร้องค่าเสียหายอะไรไหม
ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกัน ยังไม่ได้คุยอะไรกัน
คนอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะมองว่าที่เกิดที่เราออกมาเนี่ยเพราะว่าเรากลัวว่าจะถูกฟ้องร้องเหรอเพราะว่ายังไง
คนอย่างพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ในเมื่อธนูขึ้นสายแล้วมันไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว การเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้นี่พี่โดนมา200กว่าคดีนะ แล้วพี่ก็ผ่านมาทุกคดี ก็ผ่านมาเรื่อยคือสมมติถ้าคิดจะเป็นผู้แทนประชาชนแล้วกลัวโดนคดีนู่นโดนคดีนี่ปกป้องตัวเองยังปกป้องไม่ได้อย่านับภาษาอะไรจะไปปกป้องประชาชนได้เลย คือตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยคือพี่แทบจะหมดหน้าที่แล้วก็มอบให้พนักงานสอบสวนกับ รอผลนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักฐานที่ให้ไปก็ให้ไปหมดแล้ว เหลือแค่ ผลพิสูจน์เลือดแค่นั้นเองว่าตรวจได้หรือเปล่าแค่นั้น ซึ่งส่งมหาวิทยาลัยของรัฐไปแล้ว
ใบสั่งจากใครพี่
ไม่มีใครสั่งพี่ได้หรอกนะฮะไม่มีใครสั่งพี่ได้หรอกเพียงแต่ว่าพี่ก็เห็นว่ามันก็30วันวันนี้ก็ครบ31วันแล้วเนาะ มันก็ได้ คือนะวงจรปิดตอนนี้ก็แทบจะหาไม่ได้แล้วเพราะว่าข้อมูลมันทับหมดแล้ว
คือถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว
ก็สุดทางแล้วอะ ก็สุดทางก็ต่อไปก็ต้องเป็นหน้าที่ ของพนักงานสอบสวนซึ่งต้องให้อิสระเขาในการที่จะ วินิจฉัยของ การว่าจะตัดพยานตัวไหนพยานตัวไหนฟังได้ฟังไม่ได้เป็นดุลพินิจเขาเราไม่มีสิทธิ์ไปแทรกแซง คือผมก็มีหน้าที่แค่เป็นพลเมืองดีที่ส่งข้อมูลให้เฉยส่วนเขาจะวินิจฉัยไม่วินิจฉัยไม่ได้อยู่ที่เรา
แล้วเรื่องนี้เขาจะจบไหมพี่
ก็ต้องแล้วแต่เขาแล้วกัน แล้วแต่เขาแล้วกันคือถ้าเขาอยากเดินต่อก็เดินต่อไปคือพี่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาตามรัฐธรรมนูญที่เขาจะสามารถจะทำได้คุยกันแล้วรอบหนึ่ง
คุยกันแล้วรอบนึง
คุยกันแล้วรอบหนึ่งแกก็บอกว่าให้ขอโทษขอโทษไปก็จบ ประมาณนี้